แต่งหน้าแบบเทพพิทักษ์ไหมอ่ะ
ผมไม่เอาครับไม่เอาเรา โอ้ยเรา หล่อสู้เขาไม่ได้ครับผม
ทำไมอ่ะ
ฮะโหณชั่วโมงนี้ต้องให้เขาแล้วฮะจริงๆฮะ แล้วนี่ปากไปโดนชนรถสิบล้อมาป่ะฮะหรืออะไรครับผม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับผมไปเจอลูกเป็ดวิ่งมาหลบลงข้างทางชนตกเลยครับ
ขับรถแล้วก็เบรก เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ยเทพพิทักษ์ โอ้ชั่วโมงนี้ฉุดไม่อยู่แล้วนะเนี่ย
ก็เจอพี่
รักพี่ไหมครับผม
โอ้
รักพี่ป่ะ
ผมเห็นตัวจริงพี่หล่อมากครับ
เขาชื่ออะไร
รักพี่ไหม
ไม่ได้ดูทีวีนานแล้วครับ
เอ้ยตั้กบริบูณเอง
อ๋อพี่ตั้กบริบูณครับอ๋อ
เออ รักพี่ไหม
รักครับ
ฮะ
เห็นพี่ตอนแรกผมตื่นเต้นมากเลยครับ
รักพี่ใช่ไหม
รักครับ
เชื่อพี่นะ
ครับ
ไปล้างหน้าออก เฮ้ย โอ้ยดูผมนี่รู้จะจับแล้วหนาเนี่ยจับอยู่นั่นแหละฮะ ฮะ
ก็มันเคยครับมันต้อง
อ๋อเคยโอเคโอเคเออ
ครับผม มันเป็นความรู้สึกส่วนตัว
พี่
ลอง
พี่ก็ไม่เคยหน้าน้องเหมือนกัน น่ารักน่ารักน่ารักแต่ชอบอยู่ในเฟซบุ๊ก
ทำหน้าน่ารักให้พี่ตั๊กดูหน่อยได้ไหมคะ
ทำหน้าน่ารักหน่อย
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอเคพอแล้ว พอก่อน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 
ครับ
พี่ตั๊กลองทำหน้าน่ารัก
อะไรฮะ
ทำหน้าน่ารัก
ทำเลียนแบบทำเลียนแบบหน่อย
เออน่ารัก
โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
ออกหน่อยอ่ะ
ชั่วโมงนี้ต้องยกให้เขาเลยนะชั่วโมงนี้เทพพิทักษ์เนี่ยรักมากเลย แล้วนี่ใครเมียนะเมียป่ะ
เออใช่ครับ
โอ้โห
อ๋อไม่มีอะไรเลยครับหมด
หวีหวีอยากดูหวี
หวี นี่ครับ
นี่ อันนี้คือพกมาประจำต้องหวีบ่อยแค่ไหนเนี่ยวันวัน
ใหม่ ใหม่ด้วยครับ ครับผม
วันวันหวีบ่อยแค่ไหนเนี่ย
ก็ ถ้า คนที่เดินผมเดินไปนะเดินตามทางตามซอยเจอผมอ่ะผมจะหวีผมตลอดเลย
อืม อืม อืม
เพราะผมมันยุ่งอ่ะน้ำบังลูกตาผมอ่ะมันมือจะจับอ่ะ
แล้วคุณทำสีผมบ่อยแค่ไหนอะ
ก็ ทำอยู่เรื่อยๆอ่ะ
เอออ่ะงั้นเดี๋ยวถามประมาณเนี้ยแหละ
ผมเสียหมดแล้ว
ฉันถามประมาณเนี้ยแหละเรื่องเนี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยดูกัน นะเอาแบบใสๆมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกันไป
อืม
เออ
ครับ
อ่ะดูท่าที่หนึ่งท่าถ่ายรูปประจำ
เอางั้นเลยครับ
ท่าถ่ายรูปประจำท่าไหน
อายเขานะครับ
เออท่าถ่ายรูปประจำท่าแรกหนึ่งสองนี่ท่าที่สองที่ใช้ อ๋อเนาะโอเค แหมประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันในรายการ
เพลงอะไรดีเนาะผมคนขี้อายอ่ะ ก็อ่ะอยากลองเพลงฟังก็ฟังนะ เต็มตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชูบีดับบีดูก็แล้วกัน เพราะเคยโดนทำอะไรอย่างนั้นมันเลยฝังใจ ฉันขอเก็บเธอเก็บจะเป็นคาแรคชั่นไว้เพื่อวันได้จะกลับไม่รักใครจริงสักทีแต่กลับไปเป็นคน ที่รักเดียวใจเดียวครับครับสวัสดีครับ
เพราะ
<laughs> ผม
love you ครับพี่เท่
ครับผม ครับสวัสดีครับ เข้ามาในกรุงเทพเกิดมาก็ไม่เคยเข้าโรงแรมนี่เลยครับเนี่ย กินแต่ข้าวแกงนะครับ
ไม่ใช่โรงแรมพี่
เขาเรียกอะไร
สตูครับ
เรียกโอ้โหสตูครับ โอ้โหกับข้าวเพียบโอ้โห ห้องสะอาดสะอาดมากเลยครับโอ้โห